สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปนะคะ Love Story นะคะ เป็นคลิปความรักที่หลายคนถามหา หลายคนรอคอยนะคะ ขออภัยนะคะ มาช้าแต่ก็มาแล้วนะ สำหรับ Love Story ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่สองสำรับเหมือนเดิม แล้วก็ให้ไพ่เป็นผู้ทำนายนะคะ บอกเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็เป็นคนที่ถอดเรื่องราวตรงนี้แล้วก็เล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านฟังนะคะ อย่างไรก็ตาม Love Story ตรงนี้อาจจะจำกัดวงแคบลงมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ตัวแทนเรื่องราวของชาวราศีพิจิกได้ทุกทุกคนนะนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ใครที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของตนเองนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค มาลุ้นกันนะคะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของ Temperance นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า Temperance นะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ของ Judgment Judgment เวอร์ชันนี้จะดูน่ากลัวนะคะ มี เอ่อ แปดถ้วยนะคะ อ่า น่าจะต้องเลื่อนไปอีกนิดนึง Temperance นะคะ Judgment แล้วก็แปดถ้วย มีไพ่ของอัศวินด้วยนะคะ Chariot Hangman ค่ะ The Star นะ ดวงดาวแห่งความหวังก็มาแล้วนะคะ แปดเหรียญค่ะ มี เอ่อ ไพ่ของราชาไม้เท้าค่ะ มีราชาดาบด้วยค่ะ โอ้ไม่เห็นนะ มีสองไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ หรือเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ มาดูว่า <laughs> จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะ Judgment เหมือนกันนะคะ แต่ขึ้นมาใบแรกเลย สามถ้วยค่ะ หนึ่งดาบนะคะ The Star ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ ห้าดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ หกไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อ๋อ ต้องเปิดพลังงานความรักนะคะ พลังงานความรักนะคะ อีกสามใบนะคะ Home อืม การกลับมาบ้านนะ Sexual Arts นะคะ Have Faith นะคะ อ่ะ มาดูเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ เป็น Temperance นะคะ อืม เหมือนกับว่าการที่คุณกับคนรักของคุณเนี่ย ได้มาพบกันนะ อาจจะมีความรักกัน แต่แล้วจู่ๆเนี่ย มันก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนน่ะ เหมือนกับต้องแยกจากกันนะคะ เหมือนกับว่าการที่คุณพบกันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แสนสั้นเหลือเกินนะคะ สำหรับคุณทั้งสองคนนะ แล้วอยู่ดีๆมันก็ต้องมีการแบบพัดพรากจากกันนะคะ มีคนหนึ่งที่เหมือนต้องห่างออกไปจากความสัมพันธ์ หรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ไม่ได้พบหน้าไม่ได้เจอเจอกันน่ะนะคะ อาจจะเป็นความรักตั้งแต่ในวัยเด็กก็ได้นะคะ รักกันมีความรู้สึกดีๆ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบเหมือนต้องโยกย้ายที่อยู่ย้ายบ้านหรือว่าห่างหายออกไปนะคะ อืม เป็นเรื่องของโชคชะตาที่พาคุณมาพบกัน แล้วก็พาให้คุณสองคนเนี่ยต้องแยกจากกันไปนะคะ อืม คุณก็เป็นอัศวินนะคะ คุณเป็นคนที่พอเขาห่างกันไปแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าก็หันกลับมาโฟกัสนะคะ กับเรื่องของการเรียน การทำงานนะคะ การพยายามทำให้ชีวิตมันประสบความสำเร็จนะ อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องราวความรักใคร่ๆอะไรอีกนะคะ เหมือนกับ อืม คุณน่าจะยังเก็บเขาไว้ในใจ ใช่ คุณเก็บเขาไว้ในใจนะคะ คุณรอเขาคนเดียวนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นความรักซึ่งอาจจะเป็นความรักครั้งแรกของคุณ แล้วก็เป็นความรักที่มันซาบซึ้งติดตาตรึงใจนะคะ ไม่อาจจะลืมอะนะคะ ไม่อาจลืมเขาออกไปจากใจได้ ไม่อาจลบเขาออกไปจากใจได้ คุณยังมีความหวังว่าสักวันเขาจะต้องกลับมานะคะ ชาวราศีพิจิก แฮงแมนนะ อาจารย์รู้สึกการรอคอยที่แสนยาวนานของคุณนี่มันแบบ ต้องใช้ความอดทนมากขนาดไหนคะ เป็นอัศวินเลยนะคะ อดทนต่อความเหงา อดทนต่อการเห็นคนอื่นเขามีคู่กัน แล้วคนรักของเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะห่างหายไปไม่ได้แบบติดต่อขาดการสื่อสารหรืออะไรไม่รู้นะคะ รอคอยแบบ <laughs> นานเลยนะคะ ค่อนข้างเหงาหงอยเลยเหมือนกันนะคะ แต่การรอคอยของคุณเนี่ย ก็แบบเป็นการรอแบบยังมีความหวังอะนะคะ คุณ คุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นความหวังอันน้อยนิดนะคะ เปรียบเหมือนดวงดาวดวงเล็กๆนะคะ ดวงหนึ่งที่มันยังส่องแสง ส่องประกายอยู่บนฟากฟ้าในยามค่ำคืนนะคะ คุณก็เหมือนกับเฝ้ามองดวงดาวดวงเล็กๆดวงนั้นนะคะ แล้วก็หวังไว้เสมอว่าสักวันเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณนะ หรือว่าคุณสองคนเนี่ยเคยสัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่านะ หรืออาจจะดูดาวด้วยกันเคยสัญญากับดวงดาวนะคะว่าจะกลับมาสร้างชีวิตสร้างครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันนะ เหมือนตอนเด็กๆตอนเล็กๆนะคะ แล้วเจ้าชายก็จะออกไปรบแล้วก็กลับมา <laughs> คว้าชัยชนะกลับมาหาเจ้าหญิง มาครองรักกันอย่างมีความสุข อะไรแบบนี้นะคะ อืม ออกแนว Fairy Tale เหมือนกันนะคะตรงนี้ อืม <laughs> เป็น The Star นะ คุณก็ คือยังไงอะ เหมือนกับ เหมือนไม่เปิดใจมองหาคนใหม่นะคะ เหมือนยังรอเขาคนเดียวอะ เป็นคนเดียวในดวงใจของคุณเลยนะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก คุณมีความรักที่มั่นคงมาก สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ คือก้มหน้าก้มตาทำงานนะ ทำงานหนักด้วย สร้างฐานะ สร้างอาชีพนะคะ บางคนก็เลี้ยงดูพ่อแม่บุพการีนะคะ ครอบครัวกำเนิดของคุณ อืม พยายามสอบถามนะคะ สอบถามหาข่าวคราว นะ จากคนที่อาจจะเป็นญาติของเขานะ ที่แบบว่ายังอยู่ใน เอ่อ ชุมชนเดียวกับคุณน่ะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใครที่เข้ามานะ มีคนที่เข้ามาพยายามที่จะแบบว่าเหมือนให้ความชัดเจนนะคะ มาขอเป็นแฟนหรือมาขออะไรตรงเนี้ยนะคะ ราชาดาบ แต่คุณก็เหมือนกับว่า คุณยังรอเขาอยู่อะ <laughs> สองไม้เท้า คิดถึงคนที่อยู่ห่างไกลนะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะ การรอคอยตรงนี้เหนื่อยมาก <laughs> เป็นก้าวไม้เท้านะ ยิ่งนานมันก็แบบเริ่มรู้สึกแบบโอ้ยจะมีหวังไหม มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ อืม แต่ขณะที่คุณรอเนี่ยนะคะ หน้าที่การงานนะ หรือกิจการอะไรที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันก็เจริญแบบก้าวหน้าขึ้นไปนะคะ คุณเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายเศรษฐีนะคะ ที่เป็นโสดแล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ค่อนข้างมีความสุขกับการได้อยู่กับธรรมชาติ การทำกิจกรรมอะไรที่คุณชอบนะคะ บางคนชอบปลูกต้นไม้ บางคนชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คุณหาความสุขอย่างอื่นนะคะ ที่มาทดแทนกับความรักที่มันห่างหายไปได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ อืม ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้ราศีพิจิก หรือว่าจะเป็นฝั่งกองที่สองที่เป็นราศีพิจิกนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะ อืม การรอคอยที่แสนยาวนานนะ ถึงแม้ว่าจะมีความหวัง แต่ว่ายิ่งนานวันนานวัน ความหวังมันก็แบบอาจจะดูน้อยลงนะ มันก็เหนื่อยใจกับอะไรตรงนี้นะคะ แต่คุณก็ยังรออยู่นะ นะคะ หรือว่าคุณแบบเหมือนกับคิดว่าถ้าเขาไม่มาก็เหมือนกับฉันก็เป็นโสดตลอดชีวิตก็ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเก้าเหรียญน่ะคือคนที่มีความสุขกับตนเองกับทรัพย์สมบัติของคุณที่คุณหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรตรงนี้นะ อืม อ่ะ มาดูฝั่งของกองที่สองบ้าง มี Judgment เหมือนกันนะคะ ขึ้นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันมาก ตำแหน่งที่สองนะคะ อืม เขาได้พบกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกัน มหาลัยเดียวกันนะคะ หรือว่า อืม เป็นคนที่แบบเหมือนเริ่มทำงานที่เดียวกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนนะคะ การเป็นพี่เป็นน้อง มีความช่วยเหลือเกื้อกูล พูดคุยกันเข้าใจกันนะคะ มีความห่วงใยแล้วก็ มาเป็นความรักนะคะ เป็นความรักที่รักกันมากนะคะ รักกันมากมายนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันมีเป้าหมายอะไรในชีวิตของคุณบางอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องไปทำ คุณจะต้องปฏิบัติภารกิจนะคะ แล้วต้องโยกย้ายที่อยู่นะคะ The Star ตรงนี้ของคุณนะคะ คือการโยกย้ายที่อยู่ไป ปฏิบัติตามเป้าหมายชีวิตหรืออะไรของคุณนะคะ หรือหน้าที่อะไรบางอย่างที่ครอบครัวของคุณเนี่ย อยากให้คุณทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ หรือคุณเป็นความหวังของครอบครัวก็ได้นะคะ บางคนต้องแบบ อาจจะเข้ากรุงเทพไปเรียนหมอไปเรียนอะไรตรงเนี้ยให้สำเร็จนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกลับมาเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวให้มันยกระดับฐานะความเป็นอยู่ที่มันดียิ่งขึ้น นะ เหมือนตรงเนี้ยคุณต้องไปทำนะ The Star คือการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ สำหรับตรงนี้นะ เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็คุณก็เหมือนกับ ต้องห่างเขาออกมานะ ห่างคนรักของคุณออกมานะคะ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ ยังแอบถามข่าวคราว ยังแอบส่องนะคะ อืม อาจจะยังมีส่งของขวัญนะ ส่งสกสหรือส่งข้อความหรือส่งอะไรนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ อืม เหมือนกับว่ายังมีการติดต่อมาอยู่บ้างนะคะ ว่าคุณเนี่ยอยู่ในขั้นของเหมือนเป็นการสร้างชีวิตนะ ไปปฏิบัติภารกิจ อาจจะเรียนหนักเลย อาจจะทำงานหนักเลยนะคะ หรือบางทีต้องฝึกงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทำให้แบบมันไม่ค่อยมีเวลานะคะ ที่จะแบบเหมือน ติดต่อมากับคนรักหรือว่ากลับมาที่บ้านเท่าไหร่ อืม ตรงนี้เหมือนกับว่าคุณพยายามให้ความชัดเจนนะ คุณพยายามให้ความชัดเจนกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะไกลกันนะ แต่ว่าคุณพยายามให้ความชัดเจนกับเขานะคะ เด็กถือดาบคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนใจนะคะ ยังเหมือนกับว่ามีแบบความรักเดียวใจเดียวนะคะ กับคนที่ <laughs> คุณแบบ รู้สึกดีด้วยตลอดมานะคะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ว่าเวลาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนานแค่ไหนนะคะ แล้วในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วก็กลับมาจริงๆค่ะ หกไม้เท้านะคะ คุณ เอ่อ เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อย่างภาคภูมิใจนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานนะคะ การเอาสินสอดมาพูดคุยอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ อ่า นะคะ ในที่สุดก็ได้กลับมาจริงๆนะคะ กลับมาจริงๆ กลับมาพร้อมความสำเร็จนะคะ อย่างที่ทุกคนหวังเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะคะ ช่วงเวลาที่คุณไปต่อสู้บากบั่นเพื่อทำความฝันของคุณที่เป็นจริงตรงนี้นะคะ คุณก็ <laughs> ทำให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวคุณนะคะ สำหรับฝั่งของชาวกองที่สองนะ เพราะนั้นอาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนน่ะคือคู่แท้กันจริงๆนะคะ ดู Judgment นะคะ แต่ Judgment เวอร์ชันนี้นะคะ อาจจะดูแบบ <laughs> น่ากลัวนิดนึงนะคะ อันนี้ดู เอ่อ Judgment เวอร์ชันคลาสสิกนะคะ เป็น เอ่อ เหมือนข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามาก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับบางคนก็ได้ เป็นการเริ่มต้นหรือจบความสัมพันธ์ หรือว่ายุติอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาก็ได้นะคะ แต่ในตรงเนี้ยนะคะ มันเหมือนเป็นโชคชะตาของคนสองคนที่มาพบกัน แล้วก็ต้องจากกันนะคะ แล้วก็ได้กลับมาพบกันอีก นะคะ เป็นบุพเพสันนิวาสของคุณทั้งสองคนนะคะ ดูสิแม้แต่พลังงานความรักนะคะ Home คุณคือคนที่จะได้มาสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ หรือคนคือคนที่แบบมาจากบ้านเดียวกันก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะรักกันตั้งแต่เด็กๆก็ได้ อาจารย์รู้สึกว่า ความสัมพันธ์คุณสองคนตรงเนี้ยมันน่าจะมีเรื่องของระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานที่คุณอดทนรอคอยนะคะ คอยซึ่งกันและกันน่ะ นะ เพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ในระหว่างที่คุณรอคอยเห็นไหมคะ คุณก็ยังมีความศรัทธานะคะ have faith นะคะ ศรัทธาในความรักนะคะ ศรัทธาในสิ่งที่คนรักของคุณเนี่ยกำลังพยายามทำให้สำเร็จนะคะ เชื่อมั่นนะคะ เราก็ไม่เคยไขว้เขว ไม่เคยเปลี่ยนใจไปไหนเลยนะคะ อืม ฝั่งของ ราศีพิจิกนะคะ หรือกองที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ไม่เคยเปลี่ยนใจ ไม่เคยแบบวอกแวกไปหาใครเลยนะคะ ถึงแม้อาจจะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตก็ตามนะคะ คุณรอคอยอะนะคะ รอคอยอย่างมีความหวังนะ บางทีก็อาจจะเครียดบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็ยังรอคอยนะคะ คุณก็ยังเชื่อมั่นในความรักตรงนี้นะคะ คุณเชื่อมั่นใน ปาฏิหาริย์นะคะ ในสิ่งที่ เอ่อ คุณคิดว่าเขาเนี่ยกับคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ จากเซนส์ จากลางสังหรณ์ หรือจากสัมผัสที่พิเศษของคุณตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม <laughs> มีความผูกพันกันนะคะ มีความรู้สึกเสน่หาต่อกันนะคะ อยากอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันนะคะ ไม่มีใครมาทดแทนความรู้สึกนี้ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆระหว่างคุณสองคนเท่านั้นนะคะ เหมือนถึงแม้จะมีโอกาสก็ไม่อยากไปแบบไปแตะต้องตัวใครนอกจากคนรักของเราอะนะคะ เป็นความรักที่มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าพิศวาสซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ใครคนอื่นมาทดแทนได้นะ เพราะนั้นคุณสองคนเนี่ยมีใจดวงเดียวกันมากนะ ไม่วอกแวกไปไหนแล้วอีกคนเนี่ยห่างกันก็ยังแบบ ไปตามหาเป้าหมาย แล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำแบบเต็มที่นะคะ ในสิ่งที่ต้องไปต่อสู้ฝ่าฟันจนกว่าจะสำเร็จกลับมานะ แต่ก็มีแอบห่วง <laughs> แอบห่วง แอบหวง แอบหึงหรือเปล่านะคะ มีห้าดาบนะคะ แอบถามข่าวข่าว แอบส่อง แอบอะไรตรงนี้นะคะ อืม <laughs> สำหรับฝ่ายนี้นะคะ ก็รอคอยนะคะ รอจริงๆ รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ อ่า เป็นความรักที่โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณกลับมามีอนาคตร่วมกันแน่นอนนะคะ โฮมเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ กลับมาพร้อมชัยชนะนะคะ กลับมาหา เก้าเหรียญนะคะ ผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่มีความมั่นคงกับคุณนะคะ แล้วก็สร้างฐานะรอคุณอยู่นะคะ น่าจะเป็นครอบครัวที่มีซึ่งความรักความอบอุ่นนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือน เอ่อ มกราคมนะคะ ไพ่กำหนดเรื่องราวขึ้นมาแบบ หวานซึ้งโรแมนติก <laughs> นะคะ สุดๆนะ โรแมนติกสุดๆเลยนะคะ อืม นะ รักเดียวใจเดียวซึ่งกันและจริง เป็นกันจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นความรักแท้ที่มีให้กันด้วยนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิต เป็นบุพเพสันนิวาสด้วยนะคะ Judgment ขึ้นมาทั้งสองฝั่ง The Star ขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะ อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า มาดูกันนะคะ Grounding เออ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันหยั่ง รากลึกลงไปใต้ดินนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยให้ความรักของคุณ ต้นไม้แห่งความรักของคุณเนี่ย มัน ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทนแล้งทนฝนทนพายุอะไรตรงเนี้ยนะคะ ถึงจะมีการโดน กิ่งก้านอะไรบางอย่างมันหักไปนะคะ แต่มันก็เติบโตมาสวยงามได้เสมอนะ โดนพายุนะคะ ความรักของคุณที่รักกันผูกพันกันก็แข็งแกร่งนะ ไม่หวั่นไหวไปไหนนะคะ อืม เป็นความรักความผูกพันที่หนักแน่นมั่นคงจริงๆนะคะ Middle นะคะ vulnerability นะคะ อาจจะมีความรู้สึกเสี่ยงนะ การจากกันเรื่องของระยะเวลาหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณห่างกันนะ แต่คุณก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรมากมายนะคะ ในที่สุดคุณก็เหมือนกับ เอ่อ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ เราก็ยังศรัทธาในความรักที่มีต่อกันนะ ไม่หวั่นไหวไปไหนนะคะ movement นะคะ river เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าต้องคำนึงถึงความก้าวหน้าของชีวิตด้วยนะคะ ไม่ใช่คำนึงว่ารักกันต้องอยู่ใกล้กันอย่างเดียวนะคะ เหมือนต่างคนต่างก็รู้ว่าภารกิจหน้าที่ของแต่ละฝ่ายคืออะไรนะคะ ต้องหาความก้าวหน้าเตรียมความพร้อมให้ชีวิตนะคะ แล้วก็มันจะต้องมีวันนะคะ ที่สายน้ำไหลมาบรรจบซึ่งกันและกันนะ กลับมา สร้างชีวิตของคุณสองคนให้มีความก้าวหน้านะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นการจากกันไปเพื่ออนาคตเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะ ขอชุดไหนดี อ่ะ ชุดนี้ ดีกว่านะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ มาดูซิว่าอีกหนึ่งชุดนะคะ จะเป็น เอ่อ คำแนะนำอะไรดีๆนะคะ ที่ไพ่ Oracle จะให้กับชาวพิจิกนะคะ Higher Power อืม คุณแบบอดทนรอคอยอะนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้เหมือนกับว่ามันเป็นพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วเมื่อคุณสองคนมาเจอกันนะ ความรักที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ก็จะยิ่งทำให้คุณทั้งสองเนี่ย เหมือนช่วยกันสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณนะคะ มีชีวิตที่สดใสสวยงามยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ Unfinished Symphony นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องจากกัน แต่ว่าเรื่องราวความรักของคุณยังคงอยู่ในใจเสมอนะคะ ไม่เคยห่างหายไปไหนนะคะ เป็นบทเพลงบรรเลงนะคะ ที่บรรเลงอยู่ในใจของคุณสองคนตลอดไปนะคะ ไม่มีคำว่าจบสิ้นเลยนะคะ ตรงนี้ บทเพลงแห่งความรักนะคะ No place like home <laughs> คุณได้ทั้ง home คุณได้ทั้ง No place like home นะ คุณสองคนน่ะ มีจิตใจที่ผูกพันกันในบ้านเกิด ในถิ่นเกิดของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าการจากไปของอีกคนนึงเนี่ย เพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของคุณด้วย นะคะ อย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างอาจจะไปเรียนหมอกลับมา แล้วก็เป็นหมอในจังหวัดในอำเภอที่ห่างไกล แล้วก็ขาดแคลนตรงเนี้ยนะคะ กลับมาพัฒนากลับมา เอ่อสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ และให้กับครอบครัวแล้วก็ให้กับสังคมอีกด้วยนะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักในวันนี้นะคะ <laughs> ทั้งโรแมนติก ทั้งน่าชื่นชม แล้วก็ อืม รู้สึกว่ามีคุณค่ามากๆนะคะ สำหรับความรักที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่สร้างสรรค์ เป็นความรักที่มีแต่ให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็พร้อมที่จะให้กับคนอื่นๆสังคมตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่อยู่บนความถูกต้องดีงามนะคะ แล้วก็แสนโรแมนติกด้วยนะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องจารึกไว้เลยนะคะสำหรับการอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ค่ะอาจารย์ณรีก็ขอบคุณชาวพิจิกมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ